มหากาพย์ไข่ออนเซ็น EP 3 ค่ะ วิธีนี้จะทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ผลลัพธ์แม่นยำมากค่ะ ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงดวงเลย ต้องขอบคุณคอมเมนต์ชาวเน็ตทุกท่านที่เราให้เครดิตไปตรงต้นคลิปนะคะ 3 ฟองแรกนะคะ จะเป็นอุณหภูมิ 100 องศาค่ะ แต่ว่าเวลาจะต่างกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้ไข่ 2 ฟองค่ะ อันนึง 10 นาที อีกอันนึง 11 นาทีค่ะ จับเวลาแล้วก็นำไปเข้าหม้อทอดได้เลยจ้า มาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะ 100 องศา 10 นาทีค่ะ มาแล้วจ้า ไข่แดงนะคะ จับตัวเป็นก้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็มีความเหลวหน่อยๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานระหว่างไข่หนึบๆกับไข่เหลวเลยค่ะ ส่วนไข่ขาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นวุ้นค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ย 10 นาทีก็ถือว่าผ่านเลยนะคะเนี่ย ได้ไข่แดงแบบ 2 in 1 เลยค่ะ ก็คือมีความหนึบแล้วก็มีความเหลว ใครชอบก็โน้ตเอาไว้เลยค่ะ มาต่อกันที่อันที่ 2 ค่ะ 100 องศา 11 นาที ไข่ขาวก็ยังคงเป็นวุ้นอยู่นะคะ ดูหน้าตาน่าทานมากเลยอะ ดูสิ ดึ๋งๆอะ ส่วนไข่แดงนะคะ ก็จับตัวเป็นก้อนเลยค่ะ เป็นก้อนแข็งๆเลย อันนี้ก็คือไม่มีความเหลวเลยนะคะ ในส่วนฟองที่ 3 นะคะ 100 องศาจับเวลา 8 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ ทิ้งเอาไว้ในหม้อทอดเฉยๆอีก 2 นาทีค่ะ อันนี้นะคะค่อนข้างเหลวไปนิดนึงค่ะ ก็คือทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเลยค่ะ สูตรนี้น่าจะต้องขึ้นอยู่กับความร้อนของหม้อทอดแต่ละยี่ห้อด้วยค่ะ เพราะว่าหม้อทอดของเรานะคะทำออกมาก็คือไข่ขาวมันเหมือนจะไม่สุกอะค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือ 80 องศา 20 นาทีค่ะ นี่ก็คือทำตามหลักสูตรทฤษฎีของไข่ออนเซ็นเลยนะคะ 80 องศา เวลาอาจจะนานไปสักหน่อยค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาคือเราชอบมาก ไข่ขาวเป็นวุ้นที่ถูกต้องเลยค่ะ ส่วนไข่แดงก็คือหนึบก็คือสุกเลยค่ะ ไม่มีความเหลวเลย มาเปรียบเทียบกันนะคะ อันนี้คืออันแรกค่ะ 100 องศา 10 นาทีนะคะ มีความเป็นวุ้นเป็นก้อนนะคะ ส่วนไข่แดงก็คือ 2 in 1 ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ 100 องศา 11 นาทีค่ะ จะมีความสุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงเลยค่ะ ไข่แดงก็คือแบบจับตัวเป็นก้อนเป็นหนึบๆแบบนี้เลย ถ้วยนี้ 100 องศา 8 นาที แล้วก็ทิ้งเอาไว้อีก 2 นาทีเฉยๆค่ะ อันนี้จะมีความเหลวหน่อยนะคะ กึ่งๆไข่ลวกแล้วค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ที่เราชอบมากที่สุดก็คืออุณหภูมิ 80 องศากับอีก 20 นาทีค่ะ เพอร์เฟกต์มาก ฟินเวอร์